คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาเนล มาพ้อพี่พ้อน้องกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ กะนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 พี่น้องนะครับ บ่ว่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดนะครับ บ่ว่างช่วงนี้ก็เลยนะครับ บ่มีโอกาส บ่มีเวลานะครับ สิมาลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้พิจารณา แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ส่งคือแล้วนะพี่น้อง ว่างแล้วนะครับ ก็หาแนวทางมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็แนวทางของอาจารย์ไม่ออกนาม เด่นกำลังวันเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง งวดที่ผ่านมาเข้าอันหนึ่งหลุดหนึ่งนะครับ โอ้ แอดละว่าสิมาตัวแอดมักบ่มาแม่พี่น้องนะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ นักรบย่อมมีบาดแผลเสมอนะครับ บ่เจองวดนั้นนะครับ ก็งวดนี้ก็อาจสิเข้านะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเห็น เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดอย่าลืมนะครับ กดกันติดตามไปพร้อมนะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกัน ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ก่อนจะไปเบิ่งอีกอันนึงนะครับ ก็ลืมคำเตือนนะครับพี่น้อง คำเตือนนะ ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดย่อมมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่คือคำเตือนนะครับ เว้าทุกเทื่อทุกเทื่อ เว้าทุกครั้งนะครับที่เฮาลงคลิปนะพี่น้องเนาะ ห่าเทื่อก็ลืมมีดอกว่า <laughs> นะครับ เอาบ่ว่ากันพี่น้องเนาะ ก็มีสถิตินะ มีพลาดคือว่าเนาะ อย่าลืม ลืมแน่เป็นธรรมดา มาเบิ่งข้อมูลงวดก่อนพี่น้องนะครับ ข้อมูลงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาที่เด่นกำลังวันนะครับ เด่นไปที่ 6 บ่มาพี่น้อง หลุดนะครับ เด่นไปที่ 6 หลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปที่ 6 อาจารย์ไม่ออกนาม สามตัวมาหนึ่งสองก็มาสามพี่น้อง มา 354 เอ้ย 352 มาที่หลักร้อยนะครับ เขามาชุดบนนะพี่น้องเนาะ เอา แต่เบิ่งงวดนี้นะพี่น้องสิเป็นจั่งใดนะครับ สิเข้าบ่หรือสิหลุดนะครับ ก็เป็นเพียงข้อมูล เป็นเพียงแนวทางที่เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางของเด่นกำลังวันแล้วก็อาจารย์ไม่ออกนามนะครับ 16/6 งวดที่จะถึงนี่มันจะออกวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ออกวันจันทร์ที่ 16 นะครับ เด่นกำลังวัน โอ้ยเนาะพี่น้อง สามตัว กะงวดที่ผ่านมาก็มีเข้าอยู่พี่น้องนะครับ มีเข้าอยู่ อาจารย์แอดหยังน้อเข้าเนาะ อาจารย์บุญรอดนะครับ เข้านะครับ เข้าที่ 52 ตรงๆ นะพี่น้องเนาะ นะครับ แอดบ่ได้สรุปงวดที่ผ่านมา ยากยากอีหยังพี่น้อง ไปมาแล้วซ้ำแซ่ <laughs> นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็เลยบ่มีโอกาสสิลงคลิปนะพี่น้องเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะพี่น้อง เด่นกำลังวัน 1 กับ 5 สามตัวมา 1 ถึง 2 ตัวก็คือ 372 นะครับ แคปหน้าจอกันไปได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะ สำหรับ FC แฟนช่องนะครับที่ติดตามนะครับ หางเทียข้อมูลก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมดานะครับ นี่เด่นกำลังวัน 1 กับ 5 สิมาตัวใดพี่น้อง 1 กับ 5 จะมาไหมเอ่ยนะครับ ต้องรอลุ้นวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เนาะพี่น้องเนาะ เด่นกำลังวัน 1 กับ 5 สามตัวมา 1 ถึง 2 ตัวก็คือ 372 นะครับ สิมาบนหรือสิมาล่างนะครับ ได้สิมาตัวใด อาจารย์ไม่ออกนามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อาจารย์ไม่ออกนาม สำหรับหนุ่มฝันแม่นก็หลุดไปงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเพิ่นฝันก่อนสิเอามาลงให้พี่น้องเฮาได้พิจารณา หากว่าจั่งใดก็อาจจะคอยติดตามกันไปต่อไปนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลงไว้จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ อาจารย์วัดป่าน่ะเข้าไปพี่น้อง แอดบ่ได้ลง เพิ่นจ่มให้แอดอยู่ เป็นหยังคือบ่เว้าแหน่ คือบ่เอามาลงแหน่ซั่น เพิ่นว่า คือบ่โทรไปหาแหน่ซั่น โอ้ย แอดก็เกรงใจเพิ่นเนาะ หาลางเทื่อก็ได้ <laughs> นะ เพราะว่ามีเบอร์โทรเพิ่นอยู่ แต่ว่าแฮ่งเกรงใจเพิ่นก็เลย ย้านเพิ่นยากกิจวัตรทั้งวัดทั้งวาทั้งสงฆ์ เพิ่นก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นนะพี่น้อง แต่ว่าก็เข้างวดที่ผ่านมา งวดก่อนเพิ่นบ่เข้าพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวหากว่ามีโอกาส ฤกษ์ดีนาทีงาม ฤกษ์ดีนาทีทอง แอดก็สิตามมาให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาในงวดต่อไปนะครับ ก็ค่อยๆเบิ่งกันต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ ติดตามกันเอาไว้เนาะ นะครับ เอา ก็เป็นทุกๆเทื่อพี่น้องนะครับ สำหรับคำเตือนเฮาก็เว้าไปแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะพี่น้องเด้อ นะครับ อาจารย์ท่านใดหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องสุขุสุคนนั่นแหละเนาะ ฝันแม่น ฝันคิว ฝันดี ฝันเคยเข้าเคยบ่อย เข้าบ่อยจังซี้นะครับ ก็ยินดีนะครับเด้อ แจ้งความฝันสู่กันฟังได้นะครับ ยินดีเป็นสื่อกลางนะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันความร่ำความรวย ความโชคความเฮงเนี่ย ให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นกันหลายๆนะครับ จะได้ก็หากว่ามีความฝันดีๆ หรือว่ามีแนวทางตัวเลขนะครับ หรือว่าแนวทางมาแต่การคิดคำนวณ หรือว่ามาแต่ทางใดก็อย่านะพี่น้องเนาะ หากว่าอยากเผยแผ่ อยากออกอากาศ หรือว่าอยากให้พี่ให้น้องเฮาเห็นนำกันหลายๆคนก็ยินดีนะครับเด้อ ทางช่องหนองแสงชาแนลเฮานี่นะพี่น้อง ที่หมายเลข 0872304982 หรือใต้คลิปเข้ามาพี่น้อง แคปคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้นะพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับ ยินดีที่จะเป็นสื่อกลาง ยินดีที่จะติดต่อกลับ หากว่าพี่น้องมีข้อมูลมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ มาเบิ่งเป็นรอบสุดท้ายก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาดูของนะครับ เด่นกำลังวัน 1 กับ 5 สามตัวมา 1 ถึง 2 ตัวนะครับ อาจารย์ไม่ออกนามนี่ก็คือ 372 นะครับ 372 จะมาไหม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันในต่อไปก็แล้วกันนะครับ มาลุ้นต่อกัน ก็ต่อกันไปนะครับ คลิปต่อไปก็คือน่าสินำเสนอของฝันเป็นจริงนะพี่น้องเนาะ ฝันเป็นจริงเพิ่นก็มาแล้วนะครับ แล้วก็ โอ้ หลายท่านอยู่พี่น้อง แต่ว่าแอดก็บ่ทันได้ลงนะครับ เพราะว่าคายาก คายากอยู่ก็เลยบ่ได้ลงนะครับ ก็เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสยังหลายมื้ออยู่พี่น้องเนาะ ยังหลาย ยังเยอะแยะ มื้อนี้ก็วันที่ เพิ่งจะวันที่เท่าไหร่ วันที่ 4 เนาะ โอ้ย ยังอีกหลายมื้ออยู่พี่น้อง นี่เป็นอาทิตย์ กว่าๆ นะครับ ยังมีเวลา แอดลงให้หมดนั่นแหละ คันว่าแต่ผ่าน ว่าแต่แอดไปเจอไปพ้อมา หรือว่าจั่งใดก็มาแต่ทางใดก็แอดก็สามารถนำมาเสนอได้เนาะพี่น้องเนาะ คือหมายความว่ามันบ่ทันก็เฮาก็แอดลง เฮาก็ลงหลายๆ อาจารย์ก็ได้เนาะ ในคลิปเดียวพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไปพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เจ้าของข้อมูลนะครับ อาจารย์เด่นกำลังวันนะครับ มา 1 ถึง 2 ตัว อาจารย์ไม่ออกนามนะครับ มา 1 ถึง 2 ตัวนะครับ อาจารย์ไม่ออกนามก็ 372 นะครับ มา 1 ถึง 2 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาพี่น้องนะครับ อย่าให้เชื่อ บ่ต้องเชื่อ ให้พิจารณาเบิ่งว่ามันคือบ่ มันมักบ่ หรือว่าเข้ากับความฝันบ่ แต่ว่าเข้าความฝันหรือว่ามันคือมันใช่ก็ตามใจพี่น้องเด้อ จัดไปพี่น้อง ลอตเตอรี่ก็วางแผงแล้วนะครับ วางแผงแล้วนะครับ แอดเห็นแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ เมื่อก่อนนี่เนาะ เริ่มเห็นมาเพิ่นวางแผงนะครับ เอา ขอบคุณแล้วกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองอาจารย์เนี่ย ทั้งสองข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณเอฟซีแฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีโชคโชคหมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับเด้อ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ